ป๊าบครับนี
ใช่ ลูกนี้ใช่ไหม ลูกนี้ใช่ไหม
่
โอ้วุนยองบอก
ลูกนี้
oh no แฮนอะไรคารี่บอกโดนเต็มตัวกูเลยเนี่ยมึงอยากดูรอยลูกบอลไหมปัญหาของเปาทีคือเขาผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกมีทุกปีนะ
ใช่ทุกปี
อืม
คุณเป่าอย่างเงี้ยคนก็ตามไปด่าบุรีรัมย์มาดิ
ใช่
ถูกป่าว่าเฮ้ยบุรีรัมย์แม่งมีอะไรกับผู้ตัดสินป่าวะแล้วนาทีเป่าบุรีรัมย์บ่อย
ใช่ใช่
พอเป่าบุรีรัมย์
อืม
อันเนี้
บ่อยแล้วมีปัญหาคือพอเป่าแบบนี้ปุ๊บคนตามไปด่าบุรีรัมย์เว้ยแม่งซื้อกรรมการซื้อกรรมการถามว่าแล้วมันจะเอาเรื่องนี้ออกไปยังไงนาทีก็ต้องไม่เป่าบุรีรัมย์ดิ
ยสำคัญ อืม
มันครั้งหนึ่งสองครั้งก็ควรจะพอแล้วอ่ะถูกป่ะ
อืมถูกถูก
ในเมื่อกรรมการมีปัญหาลองไปเป่าบอลเดินสายลองอะไรดูดิ
โอ้
มาดูคู่ดราม่าเลยดีกว่านะครับจบไปแล้ว
อ่ะไปดูครับเทโรกับบุรีรัมย์นะฮะก็บุรีรัมย์ก็มาแบบเซตใช้ได้เลยเทโรก็จัดเซตใหญ่เหมือนกัน
อืม
สรวิทย์พานทองสยามแยบมีชื่อใน 50 คนนะ
เทโรสู้เลย เออ
เหรอโอ๊ตเหรอโอ๊ตมีแล้วเหรอเออดีใจน้องด้วยนะมันตั้งใจ
ใช่ใช่โอ๊ตมีแล้วโอ๊ตมีแล้ว โอ๊ตมันเล่นมาตรฐานนะผมว่ามาตรฐานดี
ใช่ใช่ใช่
ไม่เด่น
ไม่เด่นแต่ไม่แย่
คือมันเป็นองค์ประกอบที่ดี
เออไม่เด่นแต่ไม่แย่ใช้คำนี้ได้
ใช่ใช่
เล่นกับใครก็ได้โอ๊ตเป็นบอลที่จังหวะเคลื่อนตัวไปเรื่อย
ใช่ นึกถึงยุคนิชิโนะนะ
อ้าวแล้วนี่ครับก็ ดุมบูย่ายังเหมือนเดิมนะ
แต่ต้อง
ลูกนี้คุมกันไม่ดีเองอ่ะลูกนี้
ชมคนเปิดด้วยนะ เปิดแบบจังหวะดีมากนะตัดในเข้ามาเนี่ย
แล้วดู และดูเขาสุยเข้ามาดิพี่คือสุยมาแบบง่ายๆเลยอ่ะ
เข้าสิทธิ์ แล้วเอาใครไป mark เลยดูดิ เอาเด็กไทย mark อ่ะ
โอ้โหเจอดุมบูย่า
คนไทยมั้งผมจำชื่อไม่ได้ จริงๆต้องเป็นไอ้กองหลังไอ้แซกไอ้แซกก็ต้องประกบดูมูย่าเลย
ไอแซคอ่ะ ไอแซคต้องเอา ไม่งั้นไม่ไหวหรอก
อ้าว
อดิศักดิ์ซอสูงเนินมั้งลูกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
จังหวะประกบแล้วเสีย2ลูกแบบนี้เลยแบบเดียวกันนี่แหละ
อืมใช่ที่เดียวกันพื้นที่เดียวกัน
ป๊าบครับนี
ลูกนี้ใช่ไหม ลูกนี้ใช่ไหม
่
โอ้วุนยองบอก
ลูกนี้
oh no แฮนอะไร
แต่คือโอเคละเราได้ยินเสียงนกหวีดมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ก่อนที่บูกุนยองจะแบบป้องเข้าไป
สไลด์ตัวยิง
มันคือแค่เสี้ยววิพี่
อืม
คือเสี้ยววิเลย
คารี่บอกโดนเต็มตัวกูเลยเนี่ยมึงอยากดูรอยลูกบอลไหม
ถ้าพูดว่าก็ไม่เห็นแขนมึงอ่ะ
โอ้ อันนั้นแขนไม่ใช่หำโอ้
<laughs> เนี่ยเออ
คือจังหวะมันเหวี่ยงพี่จุน
เออ
ผู้เสียงมองได้
ท่าเป็นอย่างนี้ท่ามันเป็นอย่างนี้จังหวะเนี่ยปุ๊บท่าเป็นอย่างนี้ท่ามันเป็นสะบัดท่าเป็น
เออมัน เนี่ย เขา
อุลตร้าแมน
สะบัด
คือผู้สินเขาเห็นว่ามันมีท่าแล้วมันเนี่ย มันเหลี่ยมมันเก็บแขนพอดีพี่
อ่าเข้าใจอ่ะเออมันติดน่องนะไม่ได้ติดเออมันติดสะโพก
เออ แต่
มันติดขาสามนี่
เออ
คือคำถามที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยแล้วอย่างนั้นเราจะมีพวก ID Flag หรือว่า BVR ไว้ทำไมอ่ะ
อืมปล่อยให้เกมมันเอฟมันเตะต่อ
ปล่อยให้มันโฟไปก่อน
ใช่
แล้วมันจะจบตรงไหนค่อยว่ากัน
อืม
ขยี้ยิ่งกว่าผ้า
เออ ปึ๊บปะ
ไม่ปัญหาคือมันไม่แฮนด์แล้วมันก็ยิงไปเนี่ยพอเป่าแล้วผู้เล่นบุรีรัมย์ก็หยุด
ไม่แล้วผู้เล่นก็ยังมีปฏิกิริยาเล่นต่อเนื่องอยู่นะ
พอเป่าอ่ะบุรีรัมย์ผู้เล่นบุรีรัมย์ก็หยุดไงชะงักเหมือนกัน
อืม ไม่แต่
คำถามคือว่า
อ่ะ
จะเป่าทำบ้าอะไร
เออ
คือ นวัตกรรม VAR ชื่อมันก็บอกแล้ว Video Assistant Referee
อืม
เออ
มันช่วยอยู่แล
ช่วยผู้ตัดสิน้
วมันช่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอเนี้ยปล่อยให้เล่นไปก่อนดีเข้าก็มาดู
ลั่นได้ไหม ให้ใช้คำว่าลั่นไหม
แล้วเนี่ย ปล่อยภาพโฟไปปั๊บแล้วผู้ตัดสิน ยังตอนนี้ยังไม่เป่านะ
อืม
เนี่ยพี่แค่เสี้ยววิอ่ะปิดมาแล้ว
อ่า
ปิดเลยปิดก่อนที่บูกุยองยิงนิดเดียว
อ่า
ของ
คือเอาธรรมชาติพี่นะ
คาริคารี่เปล่า
พอมันเห็นว่าในเรื่องของการที่พอมีเหตุการณ์ปุ๊บแบบจ่อนกหวีดไว้แล้วพอปุ๊บปะบอลเหตุการณ์มา
ฟาวเหรอ อืม อืม อ๋อ
ด้วยธรรมชาติเป่า
จ้องไว้แล้วจ้องไว้แล้วเพราะมันเป็นจังหวะเปิดเข้ามาใช่ป่ะ
คิดว่าแต่ว่าในมุมกลับกัน ใช่ใช่เฮ้ยคุณจะมีเหตุการณ์อะไรแน่เนี่ยแต่ถามพี่ว่าผิดพลาดไหมผิดพลาด
เออ
อ่า
ในเรื่องของการที่ไม่ปล่อยให้เกมมันไหลไปก่อนแล้วย้อนกลับมาตรงนี้คือความผิดพลาดแน่ๆแต่ในมุมกลับกันอ่ะพี่มองกลับว่าเอ้ยทำไมผู้ตัดสินอ่ะเร่งที่จะเป่าเร็วไปหน่อย
อืม อ่า
จริงๆนะในมุมพี่นะ
คือเรื่องนี้ผมว่ามันต้องข้ามไปแล้วก็คือมันพลาดไปแล้วแหละมันคงจะเอาผลการแข่งขันกลับมาไม่ได้แต่ผมแค่งงว่าทำไมเปานาทีนี้ได้เป่าอยู่ปัญหาของเปานาทีคือเขาผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกมีทุกปีนะ
มันน่าจะ
ใช่ทุกปี
อืม
มีทุกปีแล้วทำไมอ่ะพี่จุนพี่เป็นโค้ชนะพี่คุมทีมฟุตบอลใช่ป่ะไอกองหลังพี่อะ
อืม อืม อืม
แม่งส่งบอลให้ประตูแล้วดันส่ง
เอาทอมเบียร์เอาคล้ายๆเอาเหมือนเอาพูดเลยทอมเลยนะ
แล้วส่งพลาด
อ่า
โดนกองหน้าเขาฉกไปยิงแล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งหนึ่ง
อืม พี่ก็จะไม่กล้าใช้เ
ครั้ง
อ่า
พราะมันมีเหตุการณ์
สอง ครั้งสามแต่เนี่ยยังใช้อยู่
อืม อืม
ถามว่าทำไปทำไมผมไม่ได้พูดเข้าข้างบุรีรัมย์หรือว่าผมไม่ได้พูดเข้าข้างเทโรนะผมมองว่าคุณเป่าอย่างเงี้ยคนก็ตามไปด่าบุรีรัมย์มาดิ
ใช่
ถูกป่าว่าเฮ้ยบุรีรัมย์แม่งมีอะไรกับผู้ตัดสินป่าวะแล้วนาทีเป่าบุรีรัมย์บ่อย
ใช่ใช่
พอเป่าบุรีรัมย์
อืม
อันเนี้
บ่อยแล้วมีปัญหา
ยสำคัญ
อืม
คือพอเป่าแบบนี้ปุ๊บคนตามไปด่าบุรีรัมย์เว้ยแม่งซื้อกรรมการซื้อกรรมการถามว่าแล้วมันจะเอาเรื่องนี้ออกไปยังไงนาทีก็ต้องไม่เป่าบุรีรัมย์ดิ
อืม
อืม
ถูกป่ะผมเมื่อวานผมพูดในไลฟ์ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าสภาพเป็นแบบนี้พนักงานในบริษัททำงานไม่ได้ตามที่เป้าหมายวางไว้ต้องหางานอย่างอื่นเขาทำถ้าไม่อยากถ้าไม่ไล่ออกนะผม
เอาพี่อย่างนี้วะพี่ตอบแบบง่ายๆนะพี่เคยคุยกับกรรมการนะ
อืม อืม
เคยน้องพวกพี่นั่นแหละก็ถามมันว่าเวลาจะรู้ไหมจะตัดสินใครรู้ล่วงหน้าเดือนหนึ่งไหมไม่พี่รู้เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมรู้ก่อน
อืม
ในมุมกลับกันอ่ะคนที่รู้เรื่องมากที่สุดคือคนจัดกรรมการไปตัดสิน
อ่าถูกที่ผมจะบอก
ไอคนเนี้ยคือคำตอบเดียว
ถูกถูก
ใช่ที่ผม
ว่าทำไมรู้อยู่แล้วว่า ผู้ตัดสินคนนี้เคยมีปัญหา
เป็น
ใช
อย่างนี้แล้วยัง่ส่งไป
ประเด็นเออ
ใช
อีกอ่ย่าไปโทษกรรมการเลย
ใช่
โทษไอคนที่จัดผู้ตัดสินลงไปแต่ละเกมดีกว่าไปตั้งชื่อว่าใครที่คนจัดผู้ตัดสินลงไปอันนี้คือคำถามที่พี่ว่าแฟนบอลหรือคนทำทีมอะ
แล้ว ผมพูด ใช่ อยากรู้
เออ
อยากรู้มากกว่า
ผมพูดว่าอย่างนี้เป่านาทีไม่ควรเป่าไทยลีกแล้วนะ
จริงว่าอันนี้คือเรื่องจริง
ควรเป่าทีสองหรือทีสามนะ
อย่าเลยเดี๋ยวมาเจอพี่
ผมเข้าใจแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ดีกว่าเขาเท่าไหร่ที่พี่เจอ
เยอะกว่าอีก
นึกออกป่ะ
เข้าใจ
คือเราไม่ได้บอกให้ไล่เป่านาทีออกนะแต่เราต้องทำให้เขาอะ
ขยับลงมาลดขั้น
ลดขั้นเขา
ให้ก็รู้ว่า
ให้มันเห็นว่ามัน มีเอฟเฟกต์นะไม่ใช่แบบว่าแบนไป2
ใช่ พรีเมียร์ลีกเขาทำอย่างนี้
เดือนแล้วแบนช่วงไหนช่วง FIFA Day
ได้หยุดพอดี
มันไม่มีประโยชน์นึกออกป่ะแบน6 เดือนเนี่ยเดี๋ยวแบน6 เดือนลากไปนะนู่นเลยมกรานี่หยุดไปเดือนแล้ว
เขาไม่ไปอิงกับสมาคมฟุตบอลเดินสายวะให้ไปเป่าบอลเดินสาย
โอ้โห
จะได้เข็ด
โดนส้นตีนนะผมบอกเลยโดน
จะได้รู้จริงนะ
ผมบอกเลยโดนส้นตีนจริง
เอ้ยกรรมการผู้ตัดสินคนไหนโดนแบนไปเป่าบอลเดินสายให้หน่อยดูดิ
โอ้ สาวกันผมว่าโดนสาวแน่นอนเป่างี้โดนสาวแน่นอน
เนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของกรรมการอ่ะผมมองว่าถ้าจะลงโทษกันอย่าลงโทษแค่แบนผมให้ลงโทษว่าเฮ้ยยูเป่าแบบ
ลงโทษใหม่ลงโทษใหม่
ลดขั้น
นี้ไม่ได้
ใช่ถูก
คุณต้องไปเป่าทีสอง
ลดขั้นไปก่อน
ลดขั้นตัดเงินนะ
ลดขั้น คือพอลดขั้นอ่ะมันคือการตัดเงินโดยออโต้
ถู
อย่างเช่นสมมติว่าไทยลีกได้10,000 ก็เหลือสัก
ก 10,000
5,000 เนี่ย
ประมาณนั้น
มันคือคุณจะรายได้หายไปครึ่งหนึ่ง
แต่เราไม่ได้ไปให้ไล่เขาออกนะ
ใช่ อย่าไปทำไม่มี
เออ
มันต้องมีแบบนี้บ้างไม่งั้นนะสุดท้ายมันก็วนลูปเดิมอยู่ดีแล้วคนก็มาด่านาทีชูวรรณเอาอย่างเงี้ยพี่ออนอนุกูลกันยายนแกแคปมาเลยคุณลองไป
ทางหรอก ครับ
search ชื่อนาทีชูสุวรรณใน Google ก็ได้ว่ามีกี่เคสที่เกิดความผิด
อืม
วันนี้เปิดดูเหมือนกัน
พลาด
ใช่เยอะ
โอ้
โอ้
เยอะเยอะมากพี่
โหเต็มไปหมดเลยเอาแล้วคุณให้คนทำงานที่มันผิดพลาดแบบนี้ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเฮ้ยผมเข้าใจคนเราต้องให้โอกาสแต่โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆเพราะว่ามันครั้งหนึ่งสองครั้งก็ควรจะพอแล้วอะถูกป่ะ
อืม ถูกถูก คือเรามองว่าเหมือนที่พี่จุนบอกอ่ะเราต้องมาดูว่าในเมื่อเรารู้ว่ากรรมการคนนี้จะลงแต่เป็นประเด็นอ่ะเราทำไมไม่โยกไปคู่อื่น
ใช่
โธ่
ที่มัน
ใช่คำถามง่ายๆ make sense เลย
โยกไปเลย
ผมคุยกับคนทำทีมอ่ะผมอยู่กับคนทำทีมเงี้ยแล้วเขาดูคู่อื่นเฮ้ยนาทีเป่าอีกแล้วว่ะ รู้เลย
คือเอาทำไมว่ามันรู้ทั้งรู้ว่ามีปัญหาแต่ก็ยังให้สร้างปัญหาให้มันเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
นะ ใช่ เนี่ยก็เหมือนที่เราอ่านข้อความที่บอกว่าจะทำยังไงดีพี่ไม่อยากให้คนมาด่าไม่อยากให้คนมาด่าถึงบุรีรัมย์อ่ะ
ใช่ อืม
ถูกไหม
อันนี้นี่ต้นสุผมบอกงี้ก่อนผมไม่สามารถไปพูดได้ว่าบุรีรัมย์มีเอี่ยวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมต้องตีเป็นไม่มีเอี่ยวไว้ก่อน
ใช่
ใช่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 
จะให้ผมไปพูดว่าบุรีรัมย์จ้างกรรมการมาอันนี้ผมพูดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ผมต้องพูดในหลักที่มันต้องเป็นไปนะอย่างนั้นก่อนก็คือบุรีรัมย์ไม่มีเอี่ยว
แค่คุณภาพนักเตะเขาก็เหนือกว่าทุกทีมอยู่
นึกออกป่ะ
ใช่
แล้ว
คือเราพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่มีใครเชื่อว่าบุรีรัมย์
เจอใครแล้วเป็นรองอ่ะ
เออถูกไหม
<laughs> ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ไม่ได้เป็นรอง
เออ
อยู่เจอใครก็เป็นต่อหมดแหละโอ
ใช่แม้ขนาดระดับ้เอเชียนะดูดิ
ใช่
ถูกถูก
ผมบอกโอ้อย่างนี้ผมบอกว่าไม่รู้ว่ากรรมการเนี่ยตาฝ้าฟางแล้วมองก็ไม่เห็นโอ้โห
อ่ะ อันเนี้ยพอประมาณแล้วกัน
เดี๋ยว
ไม่ชัดเจน
เออ
พี่เจอมันถามให้
แล้วก็พอหลังจากแพ้เกมนี้เทโรบอกหยุดสถิติไม่แพ้ในบ้าน15 เกมเลยนะ
โอ้โหของดีว่ะ
โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยกลับมาแพ้อีกครั้งหนึ่ง
เออใช่ใช่
ปีแล้วตายปีโคตรโหดในบ้านอ่ะ
ถูกและบุรีรัมย์ก็ยังเหมือนเดิมครับยังไม่แพ้ใครต่อไป
แล้วนี่ทีสุวรรณเป่าบอลงานวัดเหมาะสุดครับ
เห็นไหมคิดเหมือนพี่แหละพี่บอก
โดนส้นตีนนะน่าไปเป่าบอลงานวัดอะ
ไม่เอาในเมื่อกรรมการมีปัญหาลองไปเป่าบอลเดินสายลองอะไรดูดิจะได้รู้ว่าเอ้ยมีเดี๋ยวนี้มีเยอะ
โอ้ยตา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 ย อ้าว
อันนี้นี่ไปเป่าทีสองจะสร้างปัญหาหรือเปล่าผมมองงี้ถ้าเขาไปสร้างปัญหาที่ทีสองอีกก็ลดเขาไปเป่าทีสาม
ลดไปลดไปลดไป
ถ้าเขาไปเป่าทีสามแล้วมีปัญหาอันนี้ก็ไปเป่าเมเจอร์แล้วนะถูกป่ะทำหน้าที่กรรมการไม่ได้แล้วนะ
คือมันลดลงไปเรื่อยๆลดทั้งระดับตัวเอง
แต่ถ้าไม่ลดเลยแล้วยังเป่าไทยลีกอยู่เงี้ยโอ้โหอย่างงี้ไม่โอเค
ลดทั้งเงินเดือน ใช่ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอดูครับเพราะเทโรตอนนี้เขายื่นฟ้องแล้วเราอยากรู้ว่าตอนนี้พอยื่นฟ้องปุ๊บ
อืม
กระบวนการต่อไป
อืม
มันจะ ส่งผลลงโทษเท่าไหร่ถ้าผิดจริงนะ
เออ
อย่างเช่น2อาทิตย์3อาทิตย์หรือว่าลงใบเป่า
ผมว่าลูปเดิมเผลอๆอันนี้เคสนี้พอเขาคืออย่างนี้ผมพูดเรื่องนี้นะเขาใช้ช่องว่างของกฎเว้ยในการทำให้ตัวเองไม่ผิดแบบเต็มประตูเขาเป่าก่อนเกมต้องหยุด
อืม
VAR แทรกแซงไม่ได้อันนี้คือตามระเบียบ
อ่ะ
ถูกเมื่อไหร่สัญญาณนกหวีดคือคำตัดสินของ
ใช่ใช่
อันนี้คือช่องโหว่ที่คุณเอามาใช้กับเคสนี้
เขาแล้ว
อืม
เลยนะเขาเป็นกรรมการไม่ผู้รักษากฎแต่เขาใช้ช่องโหว่ตรงนี้ในการที่แบบปฏิเสธลูกนี้จริงๆแล้วอ่ะเคสมันคือเปิดเข้ามาปุ๊บปล่อยให้โฟเล่นไป
ใช่โฟไป
อืม
แล้วยิงแล้ว
เลย
เหตุการณ์มันเกิด
ค่อยมาเช็ค VAR
ใช่
แล้วก็กลับมาย้อน
ค่อยว่ากัน
ใช่ใช่
อันนี้คุณเป่าปุ๊บ VR เขาก็ไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ย
อืม
ใช่
จานมันไม่แฮนด์บอลหรือเปล่าเขาก็พูดไม่ได้เพราะว่ายูตัดสินไปแล้วยังไงต้องเชื่อผู้ตัดสินแต่
เออ ไม่ได้ไม่ได้
พี่
นี่พอมันเป็นช่องโหว่เนี้ยแล้วคุณเอามาใช้แบบเนี้ยมันก็เข้าข่ายแบบถ้าไปพูดกันตรงๆตามกฎมันไม่ผิด
อืม
เผลอๆจะไม่โดนด้วยนะ
อืมถูก
พี่เคยตั้งคำถามคำหนึ่งไว้เอาแบบ make sense เลยนะ ในเมื่อเรา
อืม
เคยเห็นวอลเลย์บอล challenge เราเคยเห็นคาราเต้ยูโด
อืม
เทควันโด
challenge ฟุตซอล
เทควันโด
challenge ฟุตซอล
challenge ไป
challenge ทำไมฟุตบอลไทยไม่ยอมให้โค้ชถือใบ
challenge
challenge บ้างอะเพื่อรอให้มาเช็คอีกทีหนึ่ง double check อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ฟุตบอลมันจะได้เกิดความแฟร์ทั้งสองฝ่าย
อืม
จริงๆว่าในเมื่อเอ้ยเอาคุณมี challenge ได้หนึ่งครั้งพี่มี
ผมมองว่าควรจะทำนะถ้ามันจะแย่ขนาดนี้
challenge ได้หนึ่งครั้ง จริงๆ อ่ะจริงๆ
คือถ้าบอกว่าที่อื่นที่ไหนไม่ทำบนโลกนะถ้ากรรมการไทยแย่อย่างนี้นะไม่ต้องไปเอามาตรฐานโลกหรอกเอามาตรฐานไทยนี่แหละ
เออ จริงๆ พี่ว่าอนาคตนะเชื่อว่าฟุตบอลอ่ะจะต้องเป็นลักษณะนี้ต้องมีการ
อ่า
challenge ให้ผู้ตัดสินกรรมการกับ ผู้สอนได้
อืม
จริงๆนะอนาคตเกิดขึ้นได้
สามารถกลับคำตัดสินได้ไหมครับคำตัดสินกลับไม่ได้ครับ
ใช่
กลับไม่ได้
ผลการแข่งขันกลับไม่ได้
จบครับทุกอย่างจบแล้ว